เมื่อคืนนี้ได้เกิดเหตุ ไฟไหม้ตอหม้อของสะพานภูมิพลสองซึ่งก็ทำให้หลายคนตกอกตกใจกันอย่างที่เห็นในภาพนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ข้างบนเนี่ยคือสะพานภูมิพลซึ่งพาดผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปเหตุเกิดด้านล่าง กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ รถดับเพลิงของเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายและใกล้เคียงรวมแล้วสิบกว่าคันด้วยกัน ได้เข้าควบคุมสถานการณ์และก็พบว่าต้นเพลิงเนี่ย เกิดจากบริเวณฐานตอหม้อของสะพานก่อนที่จะลุกลามขึ้นไปติดท่อยาง พี อี เพื่อใช้ในการระบายน้ำของโครงสร้างสะพานดังกล่าว เจ้าหน้าที่ใช้เวลานานประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ จากการตรวจสอบเบื้องต้นครับพบว่าท่อยาง พี อี สำหรับการระบายน้ำนั้นมีระดับสูงกว่า ห้าสิบ เมตรได้รับความเสียหายตลอดแนวตามที่ได้เสนอข่าวไป ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดนะครับเมื่อตอนเช้าวันนี้นายเรวัตสุขขำผู้อำนวยการหมวดสะพานวงแหวนอุตสาหกรรม พร้อมกับวิศวกรได้เข้าทำการตรวจสอบในที่เกิดเหตุ เบื้องต้นยืนยันว่าสะพานภูมิพลยังสามารถใช้งานได้ตามปกติ เหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่มีผลกระทบกับโครงสร้างแต่อย่างใดนะครับสามารถเปิดให้รถสัญจรผ่านทางได้ตามปกติ แล้วก็ในช่วงเช้าวันนี้เช่นเดียวกันนะครับ สาเหตุในการเกิดเหตุครั้งนี้ คุณเรวัตสันนิษฐานว่าเปลวไฟน่าจะลุกไหม้จากกองขยะซึ่งอยู่ตรงฐานของเสาตอหม้อ ก่อนจะลุกลามขึ้นไปเพราะว่าระบบท่อระบายน้ำไม่มีกระแสไฟในระบบนะครับ ลักษณะเหตุที่เกิดมีประกายไฟไหม้บริเวณตัวท่อระบายน้ำ ซึ่งเป็นที่รับน้ำจากบนสะพานภูมิพลลงมาข้างล่างสันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากประกายไฟ เกิดขึ้นที่จุดข้างล่างแล้วก็ไหม้ขึ้นไปด้านบนจนถึงท้องใต้สะพานซึ่งขอยืนยันกับทุกท่านว่าสะพานมีความปลอดภัยยังสามารถใช้งานได้ตามปกติ และภายในวันพรุ่งนี้ครับกรมทางหลวงชนบทซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแลสะพานดังกล่าว จะนำทีมซึ่งมีความเชี่ยวชาญเฉพาะเข้ามาตรวจสอบส่วนค่าเสียหายยังประเมินไม่ได้นะครับตอนนี้ต้องรอเจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญเข้ามาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง